วันนี้เราจะมาอัปเดตเส้นทางเดิน จากท่าเรือพันนกนะครับ หรือว่าวังหลัง ตลาดวังหลัง ตรงนี้เป็นบริเวณท่าเรือ ด่วนเจ้าพระยา นะครับ เรานั่งเรือด่วนเจ้าพระยามาจากท่าอื่นนะฮะแล้วก็เราจะมาขึ้นหรือมาลงที่นี่นะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นท่าเรือ ท่าพระจันทร์ ถ้าจะข้ามฟากก็ให้ไปอีกตรงบริเวณนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นท่าเรือข้ามฟากที่ข้ามไปท่าช้างแล้วก็ท่าพระจันทร์ ส่วนช่องนี้เป็นช่องที่ เดินออกจากท่าเรือด่วนเจ้าพระยานะครับสำหรับคนที่มาจากสาทรบ้างหรือมาจากทาง ด้านปากเกร็ดก็มา ลงที่ท่านี้แล้วเดินออกมาที่บริเวณตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นช่องที่ผมจะโชว์ให้ดูว่าเป็นช่องทางเดินจาก ตรง ท่าเรือข้ามฟากนะก็จะมีป้ายเขียนชัดเจน อันนี้เป็นส่วนของสำนักงานเขตบางกอกน้อยนะครับ แล้วก็บริเวณนี้เราเรียกว่าตลาดวังหลังนะครับ ซึ่งตรงข้ามกับคณะพยาบาลศาสตร์ เนี่ยป้ายใหญ่เลยอยู่ฝั่งนี้ ถ้าเราจะมาช้อปปิ้งของกินอะไรนะครับ ก็มาที่ตลาดนี้นะครับ เป็นตลาดวังหลัง แต่วันนี้เราจะพามาอัปเดตเส้นทางที่เดินแล้วเปียกน้อยที่สุดร้อนน้อยที่สุดนะครับ โดยเดินผ่านโรงพยาบาลศิริราช เข้าไปด้านใน เพราะว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยที่จะมาร้าน Bravo Music เนี่ย เขา ไม่รู้ช่องทาง ลัดเส้นทางลัดตรงนี้นะครับ ก็อาจจะต้องเดินตรงไป มันก็จะร้อนครับ ถ้าฝนตกแดดออกบางทีก็จะเปียกแล้วก็ร้อน ตรงนี้นะครับเราเดินมาเรื่อยๆเนี่ยคาดว่าอนาคตข้างหน้าตรงนี้อาจจะมีการทำหลังคา เชื่อมให้กับคนเดินเข้าไป จะเปียกน้อยที่สุดสำหรับบริเวณนี้ พอเราเดินมาถึงบริเวณพิพิธภัณฑ์ที่มีเลข 48 เนี่ยนะครับ ให้เราเลี้ยวเข้าไปในอุโมงค์ช่องนี้ แล้วเดินตรงไปจะเป็นทางเดินที่ร่มที่สุดนะครับ เพราะจะมีหลังคาเมทัลชีตยาวไป ช่องทางนี้ก็จะใช้เดินกัน แล้วเขาก็ทำอำนวยความสะดวกให้กับบุคลากรทางการแพทย์ จะได้เข็นเตียงอะไรของคนไข้โดยไม่เปียกนะครับ ทางด้านขวามือก็จะเป็นอนุสาวรีย์ของพระบิดานะครับ เป็นสวน ส่วนทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ นี่อันนี้จะเป็นอาคารสมเด็จย่านะครับ ก็คืออาคาร100 ปี พระศรีนครินทร์ เราเดินตรงไปอย่างเดียวนะครับ บริเวณจุดนี้นะครับของอาคารพระศรีนครินทร์นะครับ100 ปี หันไปทางช่องนี้ก็จะมีช่องทางที่จะเดินไปได้ด้วยเหมือนกัน แต่เราไม่ไปทางเส้นนั้นนะครับ เราจะเดินตรงอย่างเดียว เพื่อที่จะไปตัดเข้าอาคาร อีกอาคารหนึ่งโดยข้ามถนนหลักไป
หลังจากเราเดินออกมาจนเจอถนนตัดบริเวณนี้นะครับ เราก็ข้ามถนน ไปอาคารนวมินทร์บพิตร 84 ปีนะครับนี่ เราข้ามมาแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนที่รถวิ่งเข้ามา แล้วก็มีสกายวอล์กด้านบนนะครับ
ส่วนฝั่งตรงข้ามเป็นศูนย์โรคหัวใจสมเด็จพระบรมราชินีนาถเดินตรงไปใต้ชายคานี้รับรองไม่เปียก ไม่ร้อน เราเดินมาจนถึงตึก 84 ปีนะครับ ใต้ตึก 84 ปีนี้จะมีไปรษณีย์ไทยอยู่นะครับ ถ้าจะส่งไปรษณีย์ก็เดินเข้าไปได้ ตอนนี้เราเดินมาฝั่งตรงข้ามตึก 84 ปี ด้านบนจะเป็นสกายวอล์กก็ร่มดี แต่ว่าทางเดินอาจจะแคบนะครับ แล้วก็ชอบมีรถจอด เราอาจจะเดินฝั่ง เดียวกับตึก 84 ปีที่เป็นชายคาเนี่ยครับ ซึ่งมัน สะดวกกว่านะครับ แล้วก็เดินไป จนถึง ประตูผี เหตุผลที่เรียกว่าประตูผี เพราะว่าบริเวณนั้นมีตึกที่เรียกว่าตึกนิติเวชนะครับ ซึ่งญาติของผู้วายชนก็จะมารับ ร่างที่บริเวณนั้น บริเวณนี้ครับคือตึกนิติเวช
เสร็จแล้วหลังจากนี้มองซ้ายอย่างเดียว มีรถวิ่งมาเห็นไหมครับ เราจะเลี้ยวเข้าไปตรงใต้นี้ ถ้าเราจะไปทางซ้ายนะ เราก็ข้ามตรงนี้เลย ตรงนี้มีมอเตอร์ไซค์วินครับ คุณสามารถเรียกมอเตอร์ไซค์วินไปจอดใต้สะพานได้ถ้าเกิดว่าคุณกลัวร้อน แต่จริงๆแล้วมีทางเดินนะครับ ที่ใต้นี้ใต้ชายคา อันนี้โชว์ให้ดูนะครับ มีมอเตอร์ไซค์วินจอดตรงบริเวณนี้รอรับท่านเลย อันนี้คือตึกของ ศิริราชปิยมหาราชการุณ ทั้งหมดเลย แล้วก็ตรงกับข้างวัด เราเดินตรงไป
ส่วนบริเวณนี้เป็นป้ายรอรถ บัสประจำทางของโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ซึ่งเราอาจจะไม่ต้องเดิน ถ้าเราจะไปที่ตึก8ไร่สูงๆที่บริเวณ เลยสะพานไปนะครับ แต่ตรงนี้โชว์ให้ดูว่า ใต้ชายคานี้ก็ยังร่มอยู่นะครับ สามารถเดินได้เปียกน้อย แต่อนาคตข้างหน้าคาดว่าจะมีการ รื้อเสาไฟฟ้านะครับลงใต้ดิน ก็คือรื้อสายไฟลงใต้ดิน อาจจะมีการสร้างหลังคาให้กับบุคลากรทางการแพทย์เดินโดยที่ไม่ต้องนั่งรถ ไปที่บริเวณ ตึก8ไร่ได้ นะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินผ่านตลาด ตรงนี้เรียกว่าส่วนของตลาด วัดอมรินทร์ ส่วนกำแพงด้านนี้ซ้ายมือนี่เป็นกำแพงของโรงเรียนวัดอมรินทร์ อินเตอร์นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเส้นทางที่เป็นเส้นทางลัดที่สุดจากท่าเรือนะครับ เราสามารถมาจากท่าเรือรถไฟนะครับ หรือท่าเรือวังหลังก็เดินมาเส้นนี้ครับ เดี๋ยวก่อนข้ามก็คือมองขวามือให้ดีว่าไม่มีรถ เพราะว่าตรงนี้เป็นเดินรถทางเดียว เพื่อที่จะไปออกด้านบริเวณสี่แยกศิริราช นี่คือบริเวณโรงเรียนวัดอมรินทร์นะครับ ถ้าขับรถตรงไปก็จะไปออกสี่แยกศิริราชนะครับ เดี๋ยวเราจะลอดใต้สะพานไป บริเวณนี้จะเป็นจุดจอดรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ปกครองที่มารับนักเรียนนะครับ เวลาที่เรามาถ่ายทำนี่ก็ประมาณช่วงบ่าย ก็จะเริ่มมีรถมาจอดเยอะ ส่วนข้างหน้าผมตรงนี้ก็คือบริษัท Bravo Music นั่นเอง เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดู
ก่อนข้ามก็ดูถนนรถจะวิ่งมาทางซ้าย ให้ดูมองซ้ายแล้วก็ข้ามนะครับ เรามาถึงแล้วหน้าร้าน Bravo Music ของเรา เดี๋ยวไปดูภายในกันครับ ข้ามถนนเข้ามาครับแอร์เย็นฉ่ำครับจากที่คุณเดินร้อนมา เย็นฉ่ำ Bravo Music ยินดีต้อนรับครับ ทุกอย่างถ้าเราเดินจากโรงพยาบาลศิริราชเครียดๆนะอยากหาซื้อเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายมาติดต่อได้ครับน้องนัททักทายลูกค้าหน่อย โอเค นี่อุปกรณ์เครื่องสายทุกอย่างพร้อม ถ้าอยากจะเล่นแบบว่าเป็นเร็วภายใน1วันซื้ออูคูเลเล่ไป
สำหรับคลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe บริเวณด้านล่างและกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปครั้งต่อไป บ๊ายบาย